ก่อน หนึ่งหอมแก้มน้องสองมานั่งสมาธิ1 ชั่วโมงมาเลยนั่งสมาธิ1 ชั่วโมง ไปหอมแก้มเลยงั้นนั่งสมาธิ1 ชั่วโมง มานั่งเลย1 ชั่วโมง ถ้าไม่นั่งก็ไปหอมดีๆหอมแก้มดีๆหอมเบาๆอีกข้างหนึ่งมีสองข้าง อีกข้างหนึ่งหอม หอมด้วย จะนั่งสมาธิชั่วโมงไหมหอมแก้มสวยๆโอ้โห
โอ้โห
ควรนั่งสมาธินะเนี่ย มันรู้ว่าอาจารย์ถ้ามันนั่งจริงๆก็ไปชั่วโมงแล้วหน้าเบี้ยวหน้าบิดมันอยู่ได้ด้วยนะนาฬิกาชั่วโมงนึงเลยนะ ทำได้
กลัวพระอาจารย์เที่ยว
อาจารย์ปล่อยอย่างนี้ค่ะ
นี่สวยดี
นะ นี่นะคะ แล้วก็ไว้ตรงนี้นะคะมันก็จะเล็กนะอาจารย์